สนับสนุนโดย ใหม่บีทาเก้นชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น สำหรับใครที่ติดใจฝีไม้ลายมือทางด้านการแสดงของลูกทุ่งสาวเสียงดีฮาย ชุติมาอยู่แล้วก็เตรียมฟินกันได้เลยค่ะ แววว่าเร็วๆนี้จะได้ชมกันแล้ว แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลย
ตอนนี้นะคะเพิ่งใกล้จะเริ่มถ่ายแล้วนะคะหนึ่งเรื่องนะคะชื่อเรื่องว่าเจ้าสาวยืนหนึ่งนะคะทางช่องวัน31ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ขออนุญาตเล่าแบบเล็กๆนะคะนิดนึงนะคะก็คือรับบทเป็นเลขานะคะอารมณ์แบบเลขาลงรักเจ้านายอะไรประมาณนี้เลยค่ะ
อืมเป็นตัวของตัวเองไหมเรื่องนี้
นิดนึงค่ะเพราะว่ามันอารมณ์เหมือนแบบเพ้อฝันซึ่งไฮเนี่ยจะเพ้อฝันเวลา <laughs> ชอบดูซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> พอแบบเราดูแล้วเราก็จะอินหนักมากเราจะคลั่งคนคนหนึ่งไปประมาณสักสมมติว่าดูเรื่องนี้จบใช่ไหมคะเราก็จะอินกับเรื่องนี้อยู่ประมาณ1-2อาทิตย์ได้แล้วกว่าเราจะ
อื ม
move on ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่เป็นคนเพ้อฝันก็น่าจะตรงในช่วงนี้ ในช่วงของที่แบบเพ้อฝันแล้วก็สดใสอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เป็นละครเพลงด้วยไหมคะมีร้องเพลงด้วยไหม
ตอนแรกอาจจะไม่มีค่ะแต่ว่าได้ยินแว่วๆมาว่าผู้กำกับเนี่ยอยากจะให้มีร้องเพลงด้วยค่ะ
เลือกได้อยากเล่นกับพระเอกคนไหนเอาเกาหลงเกาหลีก็ได้นะแบบในดวงใจอะไรอย่างเงี้ย
เกาหลีเหรอคะ <laughs> โหถ้าเกาหลีนี่หนูเลือกไม่ได้เลยจริงๆอ่ะเพราะว่ามีในใจเยอะมากเลย <laughs> สองคนแล้วกันนะคะ พี่ลีมินโฮค่ะแล้วก็ <laughs> พี่กงยูค่ะจริงๆชอบหลายคนค่ะแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบว่าพระเอกเรื่องแรกๆที่แบบไฮได้มีโอกาสดูซีรีส์อะค่ะแล้วแบบเหมือนแบบมันฝังลึกเข้าไปในใจแล้วอะค่ะตอนนี้
อ่าฮะ อ่า ละครเรื่องนี้จะ on air เมื่อไหร่รู้ไหมคะ พอทราบไหม
สำหรับแล้ว ยังไม่แน่ใจเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้มีละครต่อคิวกันเยอะมากๆค่ะแต่ว่าก็ค่อนข้างมั่นใจที่ว่าน่าจะเป็นปีนี้แหละค่ะ
FC สาวฮาย ชุติมา ก็ร้องเพลงรอไปก่อนนะคะ อีกไม่นานเกินรอค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย